สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับปังจังอีกแล้วนะคะ วันนี้ปัง ก็จะมา สอนนะคะ สอนปิดรถพวกอะไรแบบเนี้ยนี่ สอนปิดรถพวกอะไรแบบเนี้ยเราจะมาปิดกัน โอ้โห ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะในเกมนี้ พอเราเข้ามาในเกมซากุระใช่ปะกดไปตรงนี้เลย แล้วก็กดไปตรงนี้ แล้วก็เลื่อนนี่เห็นไหมนี่คือจุดที่เราจะปิดนะคะ สมมุติว่าเราไปที่สถานีคุณตำรวจ เฮ้ย เดี๋ยวนะเราสามารถ ต่อยในปั่น อยู่ในปั่นจักรยานได้เลยนะ <laughs> โอเคนะคะพอเราถึงสถานีคุณตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะนี่กดไปตรงนี้ เห็นไหมตำรวจหายไปเลย ตำรวจหายไปเลยแต่มีข้างล่างขึ้นชื่ออยู่ใช่ปะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ โอ้โหตำรวจไม่มีค่ะดูดิ แค่ต่อยมันก็ไม่ได้เราแหละ โอเคเดี๋ยวปังขอ ถ้าเราจะอยากจะกดเปิดนะคะนี่กด เหมือนเดิมเลยนี่เปิดอย่างนี้นะคะ easy อ่ะ <laughs> ต่อไปนะคะเราจะมาปิดรถ เดิมเลยกดไปตรงนี้แล้วก็กดไปตรงนี้ แล้วก็ นี่ตรงนี้นะคะค่ะ รถไม่เห็นรถไม่มีสักตัวเลยนะคะ ไม่มีรถ <laughs> ไม่มีรถจ้า ไม่เห็นรถแล้วดูดิ โอ้โหเป็นวิธีที่ แบบชอบ พอเวลาเราโดนไล่ได้ใช่ปะ โอ้โห เป็นวิธีที่ ขี้โกงมากๆเลยนะคะ <laughs> วิธีที่แบบสุดยอดอะเราสามารถปิดอะไรก็ได้นะคะตามใจเลย ตอนนี้หารถไม่เจอสักตัว วันนี้นะคะปังมาพร้อมกับปั่นจักรยานนะคะเราไปที่ยากุซ่ากันเลยเรามาถึงแก๊งยากุซ่ากันแล้วนะคะนี่แก๊งยากุซ่าเราสามารถปิดแก๊งยากุซ่านี่กดไปตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ กดตรงนี้นะจ้า อ่ะ กดแล้วนะ ฮะเห็นไหมยากุซ่าสองตัวคนนั้นหายไปเลย ข้างในถ้ามันก็จะไม่อยู่หามจริงเด้อจริง คือลองปิดแล้วนะคะ เนี่ยไม่อยู่ตรงเนี้ย เราดูนะ <laughs> นี่ก็ไม่อยู่นะคะโอ้โหองใส่ยากุซ่าเลิกต่อสู้กับเรานะนี่มีปืนที่เก็บ โอเคเก็บปืนมาดีกว่า ชิบ เดี๋ยวนะ วัด มันมีสองอันตรงนี้ก็มีนี่ขอดูลองไปดูก่อน ขอลองไปดู ขอลองไปดู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตะกี้ปังก็เห็นอยู่ตรงนี้นี่แล้วมันไปไหน ฮะ ถามจริงเด้อ เราสามารถยิงมันได้คะ เอ๊ะ มันคือบาซูก้า บาซูก้าทำให้เราแตกได้นะคะ โอเค ซึ่งมันจะมีอีกหลายอย่างเลยที่ปังไม่รู้เนี่ย ว่าอันไหนปิดอะไรนะคะปังรู้มันได้แค่นี้ นะคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะว่าถ้าใครรู้ว่าเนี่ยคือปุ่มอันเนี้ย เนี่ยปุ่มอันเนี้ยกด มันคืออะไรนะคะ สำหรับคลิปแค่นี้บ๊ายบาย ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมันด้วยนะจ๊ะ